เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
นี่หลวงพ่อ
จะเหมาได้ค่ะ
หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
ดูที่หลวงปู่ทวดค่ะ เหมาหมดได้เอาไหม
อ๋อยังครับพี่ขอบคุณครับ
เอาไป
องค์เท่าไหร่ครับนี้
อันนี้ องค์ละ20 บาท
อันนี้เอาอันนี้อันหนึ่งครับ
อันนี้อันหนึ่งนะ เหมาไปให้หมดเลยเอาไม่แพง
คือขึ้นเหมือนเดิม
พี่เผือกจะมีคนมาเหมาแล้วนะพี่เผือก
เอาใครเหมาวะเอาดิ
รู้ไหมรู้นะคนเหมา ไหน
นี่
เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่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 
สวยดีผมชอบ
เป็นเดี๋ยวผมไปเนี่ยความดันแน่นอนมีแน่เบาหวานได้มีแน่เพราะบางทีถ้าผมลุกเร็วๆเนี่ยมันวิ่ง
ปวดเปิดกล้ามเนื้อเส้น
ก็เลยไม่ไปตรวจดีกว่า
เอาคือก้อนหนึ่งได้ไหม
ก็แบงค์ร้อยไม่มีเลยว่ะเนี่ยแบงค์ร้อยหมด
พนักงานเฝ้าแผงหลับไปแล้วครับ หลับไปแล้ว ป๋า เล็กมันหลับนั่งหลับแล้วนะ สวัสดีครับพี่ นี่อะไรอ่ะหลวงพ่ออะไรพี่ พ่ออะไรครับ
สี่
กาอะไรกา ขายดีไหมพี่ช่วงนี้ อันนี้เท่าไหร่
ยังได้อยู่ 3,000
หลวงพ่ออะไร โอ้โห ได้เยอะไหม มาคุยหลังไมค์แล้วกัน ทำอะไรนะครับ
มันใหญ่ มันใหญ่
จะไม่เอาไอ้นี่ใส่ตัดเอา ไม่เอาเนี่ยกดลงเอาเนี่ยขอบเนี่ย เอาอะไรแข็งๆกดลงก็ได้
ใหญ่ไปนิด กล้องมันนี้
ไม่เหลือแค่นี้ครับ ไม่เหลือแค่นี้ นี่ของใครเนี่ย
ยัดไปเพื่ออะไรใส่ของ
รออยู่
ใส่ไม่ได้เลย
ถ่ายวิดีโอไหม เล่นอีก
ทำไมผมถ่ายไม่ได้
ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้
เป็นไรครับ เป็นไรครับ
รอถ่ายให้ชัดเลย เดี๋ยวเห็นริมฝีปาก อย่าเลยใจเย็น ปากต้อง
ดูตัวภายใน
ถ่ายชัดเมื่อกี้ไม่เห็น